วัดสุพัฒนาราม บ้านหนองเกาะ งานปฏิบัติธรรม วัดสุพัฒนาราม บ้านหนองเกาะ ตำบลนิคม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้กับผมหรือพระอาจารย์สมบัติ ฐานิโย ได้นำพาอุบาสิกา มาจากบ้านตะโกราย ตำบลบ้านบัว อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ มาด้วยกันสี่คน มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านหนองเกาะ วันนี้เป็นวันที่สองของงานแล้ว นี่คือพาหนะนะครับ ในการนำพาอุบาสิกา ไปร่วมงานประพฤติปฏิบัติธรรม หลายสถานที่หลายจังหวัดนะครับ อุโบสถหินศิลาแลงเนาะ สวยดีนะครับ นี่ครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่ใหญ่ไม่โตมาก ไม่ต้องมีลวดลายอะไรมากมายครับนี่ แต่ก็สวยดีนะครับ ทื่อๆ ครับ แต่สวยดี นกพิราบแทบจะหาที่เกาะไม่ได้นะครับ นี่ครับ อุโบสถหินศิลาแลงเนาะ นี่ครับ สวยมากเลยครับ หน้าต่างเป็นไม้นะครับ ประตูหน้าต่างเป็นไม้ ที่ด้านหน้าก็มีซุ้มนะครับ มีซุ้ม ซุ้มดอกไม้สวยดีครับ นี่ครับ ที่ต้นยาง ต้นยางสูงมากเลยครับ น่าจะประมาณ 40-50 เมตร สูงมากเลยครับ ต้นยาง นี่ครับ เป็นที่ร่มรื่นดีนะครับ นี่ครับ รั้วด้านหน้าก็เป็นหินศิลาแลงนะครับ นี่ครับ ประตูทางเข้าก็สวยดีครับ นี่ครับ ก็ไม่มีลวดลายอะไรมากมายนะครับ แต่ก็สวยดีครับ นี่ครับ ผมชอบแบบนี้แหละครับ <laughs> ไม่ต้องมียักหน้ายักหลังลวดลายเยอะแยะ ไว้นกพิราบมันขี้ใส่ครับ นี่ครับ สวยดีครับ ทื่อๆ อย่างนี้ครับ นี่ครับ โอ้ ร่มเย็นมากเลยครับ นี่ครับ กางกดกางเต็นท์สำหรับงานปฏิบัติกรรมได้สบายเลยครับ ต้นยาง ดูสิครับ โอ้ สวยดีครับ นี่ครับ อุโบสถหินศิลาแลง สวยมากเลยครับ นี่ครับ จะพาเข้าไปชมอุโบสถหินศิลาแลงด้านในครับ สวยมากๆนะครับ นี่คือทางด้านทิศตะวันตกของอุโบสถนะครับ นี่ครับสวยสง่ามากเลยครับ เป็นบุญตานะครับ ผมพระอาจารย์สมบัติฐานิโย ที่ได้มาชมมาเยี่ยมเยียนวัดท่านนะครับ ได้นำพาอุบาสิกามาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรม เป็นพลานิสงส์บุญสะสมไว้นะครับ นี่ครับเป็นบุญตาที่ได้มาพบมาเห็นนะครับ นี่คือบุญวาสนาของกับผมเองครับ พระอาจารย์สมบัติฐานิโยครับผม วันนี้มีคณะครูนักเรียนบ้านหนองเกาะ จะได้เข้ามาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมกับคณะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อุบาสกอุบาสิกาโยมแม่ชีนะครับ นี่คือเด็กๆนะครับ จากชั้นป.4 ไปถึงม.3 นะครับ ได้เข้ามาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมประมาณ 40 คนนะครับ แล้วก็คณะครูอาจารย์ได้นำพามาด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ปลูกฝังเขาไว้ตั้งแต่ยังเด็กๆนะครับ เพื่อให้เขาได้สั่งสมบุญ ไม่หลงผิดนะครับ ไม่หลงในทางที่ไม่ดีนะครับ นี่ครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ผมพระอาจารย์สมบัติ ฐานิโยได้อนุโมทนาบุญกับลูกหลานด้วยนะครับ แล้วผมก็ได้ให้ธรรมะ ให้ธรรมะแก่เด็กนักเรียนแก่คณะครูอาจารย์ด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับผม เด็กๆนักเรียนนั่งสวดมนต์ โอ้ย เป็นภาพที่น่าชมมากเลยครับ นี่คือภาพแห่งบุญนะครับ นี่ครับ โอ้ย เป็นสิ่งที่ดีนะครับ อนุโมทนาสาธุกับลูกกับหลานทุกคนเด้อ นี่ครับ นี่แหละครับ สาธุ
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโม จะ เทสิโต นิยยานิโก สมิโก ปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลส เป็นไปเพื่อปรินิพพาน สัมโพธคามี สุคตปเวทิโต
ไปดินพิธีสงฆ์ คู่เมือง แจ้งดงสตึก
เด็กๆตักข้าวมานั่งรอ นั่งรอให้ถึงเวลาเนาะ ถึงเวลากิน รอพระอาจารย์ท่านเทศน์เสร็จ
อย่า
เด็กๆก็หิวเนาะ <laughs> นั่งมองกับข้าว ฝึกความอดทนไปในตัวแหละ
วันนี้วันที่ 21 นะครับ 21 กุมภาพันธ์ งานปฏิบัติธรรมที่วัดหนองเกาะนะครับ
นี่คือภาพแห่งการเดินจงกรมยามเย็น ในงานปฏิบัติธรรม วัดหนองเกาะ 19 ถึง 24 กุมภาพันธ์ มีคณะพระสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกา โยมแม่ชี แล้วก็เด็กนักเรียนมาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรม คุณครูพามา ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ นี่คือภาพแห่งคนบุญ สุทธิอสุทธิปัจจตัง บุญและบาปเป็นเรื่องจำเพาะตน นานโยอัญญังวิโสทะเย คนอื่นจะมาทำให้เราเป็นไปไม่ได้ เราอยากได้บุญเราก็ต้องทำเอาเอง ข้าวเรากินเราก็อิ่มเอง คนอื่นกินจะให้เราอิ่มเป็นไปไม่ได้ นานโยอัญญังวิโสทะเย ใครทำอะไรไว้ได้แบบนั้น คนอื่นทำบุญให้เราได้บุญด้วยเป็นไปไม่ได้ คนอื่นทำบาปให้เราบาปด้วยก็เป็นไปไม่ได้ การเดินจงกรมมีประโยชน์มากมาย อย่างเช่น 1. ทนต่อการเดินทางไกล 2. โรคภัยไข้เจ็บน้อย 3. อาหารที่ดื่มกินก็ย่อยง่าย 4. ทนต่อการนั่งเจริญภาวนา 5. ปัญญาเมื่อเกิดขึ้นแล้วไม่มีวันเสื่อมคลาย นี่คือประโยชน์แห่งการเดินจงกรม เด็กๆ นักเรียนมาเดินตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เดินตามแม่ชี เดินตามอุบาสกอุบาสิกา เป็นภาพที่สวยงาม นี่คือภาพแห่งคนบุญ คนที่มีบุญเท่านั้นที่จะได้เข้ามาชมแบบนี้ เหมือนอย่างที่เราเห็นแล้วเนาะ ตามข่าวมีมากมาย เป็นสิ่งที่ไม่ดี ว่ากันทำร้ายกัน แต่นี่คือภาพแห่งคนบุญ อนุโมทนาสาธุ กับลูกๆ หลานๆ ทุกๆ คน ครูบาอาจารย์ ศรัทธาญาติโยม โยมแม่ชี โยมอุบาสกอุบาสิกา สาธุ